หลักฐานความผูกพันของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กับชาวนครศรีธรรมราชในคราวที่มาปราบหัวเมืองปักใต้ จนเป็นความเชื่อที่ว่าพระองค์ท่านไม่ได้ถูกประหาร แต่ได้มาบวชเป็นพระภิกษุอยู่ที่นครศรีธรรมราช เป็นเรื่องที่น่าสนใจและชวนติดตาม สวัสดีครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินไม่ได้ถูกประหารตามตำนานของชาวนครศรีธรรมราช มาถึง อี พี ที่สามครับ ต่อจาก อี พี ที่ผ่านมาก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินได้ยกทัพเรือเข้ามาทางปากน้ำปากพญา และมาพักทัพที่บริเวณท่าเรือโบราณ ปัจจุบันก็เป็นที่ตั้งของวัดคงคาเลียบ จากนั้นพระองค์ก็พาทัพเรือขึ้นมาตามคลองท่าซัก ตีค่ายท่าโพ ค่ายท่าโพแตก เจ้าเมืองนครศรีธรรมราช หนู ได้พาครอบครัวหนีไปที่เมืองสงขลา พงศาวดารฉบับจันทนุมาตรบันทึกไว้ว่านายคงไพร่ทหารบ่าวพระเสนาภิมุข เห็นช้างพลายเพชรที่เจ้านครผูกเครื่องสับปล่อยอยู่ จึงจับมาถวายพระเจ้าอยู่หัว เสด็จขึ้นทรงกุญชรหัสดินช้างต้น ทรงพระที่นั่งพลายเพชร เสด็จเข้าเมืองนครศรีธรรมราชได้ เสียแต่นายเพชรทนายเลือกถูกปืนตายคนหนึ่ง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนำทัพเรือมาถึงนครศรีธรรมราช เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พ.ศ. สองสามหนึ่งสอง และได้ติดตามเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช หนู ไปที่เมืองสงขลา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พ.ศ. สองสามหนึ่งสอง เจ้าเมืองนครศรีธรรมราช เจ้าเมืองสงขลา และเจ้าเมืองพัทลุง ได้หนีไปที่ปัตตานี เจ้าเมืองปัตตานี ได้จับตัวเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช นำมาถวายพระเจ้าตากสินที่สงขลา และสมเด็จพระเจ้าตากสินได้เสด็จกลับถึงนครศรีธรรมราช เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พ.ศ. สองพัน สามร้อยสิบสอง และพระพลาที่ประทับ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อยู่ที่ วัดเสรียงในปัจจุบัน พระพลาที่ประทับของพระองค์ท่าน เมื่อพระองค์ท่านเสด็จกลับแล้ว ทางวัดก็ได้ ดัดแปลงเป็นพระอุโบสถ ต่อมาพระอุโบสถหลังนี้ชำรุด ไม่สามารถซ่อมแซมได้แล้วทางวัดก็ได้สร้าง พระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมาแทน ส่วนหน้าบัน หน้าบัน ที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าตากสินนี้ ทางพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินครศรีธรรมราช นำไปเก็บรักษาไว้ในโอกาสนี้ววรรณพงศ์ ผู้เขียนหนังสือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้ให้เกียรติมาพูดคุยอธิบายกับทุกท่าน ถึง พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ขณะที่ ทรงพำนักอยู่ที่นครศรีธรรมราชด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ววรรณพงศ์นะคะ เป็นผู้ที่สืบค้นประวัติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สืบเนื่องยาวนานมาก็สิบกว่าปีแล้วค่ะ แล้วก็ได้ตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ในหลาย ๆ ที่ทั่วประเทศพร้อมกับได้รวบรวมหลักฐานตำนานโบราณนะคะ ทั้งจดหมายเหตุพงศาวดารทั้งไทยและก็ต่างประเทศ และก็หลักฐานบันทึก ในยุคกรุงธนบุรีด้วยนะคะ ฉะนั้น เมื่อมาถึง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ จุดสำคัญที่เราจะข้ามผ่านไปไม่ได้ก็คือวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ท่านได้เสด็จมายังเมืองนครศรีธรรมราชในยุค กรุงธนบุรี เมื่อปี สองสามหนึ่งสอง นะคะ พระองค์ได้เสด็จมาที่นี่แล้วก็ได้มาบูรณะวัดพระมหาธาตุ หลักฐานนี้ได้ปรากฏในตำนานวัดพระมหาธาตุ และก็ได้ปรากฏในพระราชพงศาวดาร นะคะ ดังนั้นเนี่ยจุดสำคัญที่พระองค์ได้มาบูรณะก็คือวิหารทับเกษตรแห่งนี้นะคะ พระองค์ตามหลักฐานโบราณนะคะ พระองค์ได้มาสร้างหลังคาครอบในพื้นที่วิหารทับเกษตรพร้อมกับ แล้วก็มีอีกอีกหลาย ๆ จุดนะคะ และที่สำคัญคือพระองค์ได้มาปรับพื้นที่ให้มาเป็นพระองค์ทรงเรียกว่าทางเดินจงกรมพระเจ้าตากสินนะคะ
อ๋อ ทางนี้ครับ
ตรงนี้ก็ กล่าวได้ว่าเป็นที่ พระองค์เสด็จเดินจงกรมมาเมื่อพ.ศ. สองสามหนึ่งสอง นะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านได้มาบูรณะสถานที่แห่งนี้ และมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้มาบูรณะวัดพระมหาธาตุพร้อมกับอีกหลายๆจุดในพื้นที่แห่งนี้ แต่ด้วยในสมัยโบราณนะคะ มีการบันทึกไว้เพียงสั้นๆเท่านั้นนะคะว่าได้บูรณะอาคารแห่งนี้นะคะ แล้วที่น่าสนใจนะคะ จุดจุดของ ใต้ เจดีย์วัดพระมหาธาตุนะคะ เราจะเห็นศิลปกรรมช้างล้อมนะคะ ซึ่งอันนี้เชื่อว่า เป็น เป็นศิลปกรรมยุคเดิมตั้งแต่บูรณะใน สมัย พระนางเลือดขาวในยุคพระเจ้าศรีธรรมโศกราช และ ศิลปกรรมอันนี้นะคะ ถ้าเราไปที่กรุงสุโขทัยเราจะเห็นศิลปกรรมช้างล้อมนะคะ ซึ่ง ยืนยันได้ว่าศิลปกรรมของเมืองนครศรีธรรมราช เราเป็นมรดกนะคะทางศิลปกรรมและวัฒนธรรมและก็ศาสนาและเราเคยมีพระมหากษัตริย์มาบูรณะ วัดพระมหาธาตุหลายยุคหลายสมัย ซึ่งเป็นเวลากว่าพันปีมาแล้วนะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ท่านทรงเป็นพระมหากษัตริย์ นะคะ ที่ครองใจ นะคะ อาณาประชาราษฎร์รวมทั้งครองใจชาวนครศรีธรรมราช หัวเมืองปักใต้มาตั้งแต่โบราณ พระองค์ได้สร้างพระพุทธรูปนะคะ ได้มาบูรณะ ปฏิสังขรณ์วัดวาอารามที่ชำรุดไปตามกาลเวลาเอ่อเป็นเวลาหลายเดือนนะคะ และในระหว่างที่พระองค์เสด็จประทับอยู่ที่นี่ พระองค์ก็ได้เสด็จไปหาเอ่อ พระเกจิอาจารย์นะคะ หลายๆรูปณเมืองนครศรีธรรมราช รวมทั้งพระองค์ได้พบกับ เอ่อพระสังฆราชในเวลาต่อมาแห่งกรุงธนบุรีนะคะ ก็คือเอ่อพระภิกษุศรีหรือต่อมาก็คือสมเด็จพระสังฆราชศรี เอ่อพระสังฆราชพระองค์ที่สองแห่งกรุงธนบุรีนะคะ ทุกวันพระนะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงมีพระเมตตาได้แจก ข้าวสาร นะคะ แล้วก็ปัจจัย ให้แก่อาณาประชาราษฎร์ รวมทั้งได้ถวายผ้าไตรจีวรทำบุญในพระพุทธศาสนาทุกวันพระณเมืองนครศรีธรรมราชสงฆ์ที่จะฟื้นฟูช่างสิบหมู่ด้วยช่าง สิบหมู่ที่มีมาในยุคกรุงศรีอยุธยาได้ล้มหายตายจากไปเมื่อครั้งเสียกรุงครั้งที่สอง รวมทั้งพระองค์เอ่อทราบว่า ช่างบางบางคนก็ได้ถูกเอ่อไปเป็นเฉลยศึกที่พม่า โดยได้นำช่างฝีมือต่างๆที่ทรงรวบรวมส่วนหนึ่งจากเมืองนครศรีธรรมราชนำเสด็จกลับไปยังกรุงธนบุรีนะคะ ดังที่เราจะได้เห็นศิลปกรรมในยุคกรุงธนบุรีอย่างสวยงามก็คือวัดอรุณราชวรารามนะคะ แล้วก็ เอ่อนี่คือพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ
ในขณะที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้พำนักอยู่ที่นครศรีธรรมราช ท่านได้พบกับพระศรีหรือสมเด็จพระสังฆราชศรี ซึ่งเคยเป็นพระภิกษุอยู่ที่วัดพนัญเชิง ตามตำนานกล่าวกันว่า ท่านเห็น หลวงพ่อโต น้ำพระเนตรไหล ท่านเห็นว่าจะมีภัยแก่กรุงศรีอยุธยา จึงได้กลับ มาบ้าน ที่นครศรีธรรมราช และไปอยู่ที่วัดป่าตอ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่าน ท่านได้สร้างหลวงพ่อโตไว้องค์หนึ่ง ต่อมา ชาวบ้านได้สร้างหลังคาคลุมไว้ เกิดลมพายุ หลังคาพังทำให้เศียรพระหัก พระเมาลีหายไป ทางศิลปากรที่นครศรีธรรมราช เลยปั้นเศียรให้ใหม่ แต่ขนาดเล็กกว่าองค์เดิม ต่อมาชาวบ้าน ได้จ้างช่างมาปั้นเศียรใหม่ และยกเศียรที่ศิลปากรนครศรีธรรมราชสร้างให้ คู่ไว้กับ องค์พระ และสร้างโบสถ์ครอบไว้ ดังที่เห็นในปัจจุบัน สมเด็จพระเจ้าตากสินได้นิมนต์พระศรีและยืมพระไตรปิฎกจากวัดหอไตร ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งของ วิทยาลัยศิลปะและหัตถกรรมนครศรีธรรมราช กลับไปกรุงธนบุรี และเมื่อคัดลอกเสร็จแล้วได้ส่งคืนมาพร้อมพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ตามพงศาวดารบันทึกไว้ว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงให้ต่อเรือรบร้อยลำเศษ เสด็จกลับกรุงธนบุรี พร้อมช่างฝีมือ และพระไตรปิฎก ที่ยืมไปจากนครศรีธรรมราช พระศรี ซึ่งต่อมาเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สองแห่งกรุงธนบุรี และสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ จากพงศาวดารซึ่งเป็นเอกสารหลักฐานทางวิชาการของววรรณพงศ์ ดังที่กล่าวมาพอสังเขป รวมถึง หลักฐานอื่นๆ แสดงให้เห็นว่า พระองค์ท่านมีความผูกพันกับนครศรีธรรมราชเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นจึงมีตำนานท้องถิ่น และหลักฐาน ทางวัตถุของชาวนครศรีธรรมราช ที่เชื่อกันว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินไม่ได้ถูกประหาร แต่มาบวชเป็นพระภิกษุอยู่ที่นครศรีธรรมราช ติดตามในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ